นะครับ ก่อนจะพูดถึงข้อ ยี่สิบสอง นะครับ ขอพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนครับ สามเหลี่ยมมุมฉากหมายถึงสามเหลี่ยมที่มี มุมยอดหนึ่งมุมเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ อันเนี้ยเอาไปละเก้าสิบแล้ว มุมภายในสามมุมรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม ดังนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบหักมุมแรกนี้ออกไปแล้วเก้าสิบ ยังเหลืออีกเก้าสิบ ดังนั้นหมายความว่ามุมแหลมอีกสองมุม สมมุติตรงนี้โต A ตรงนี้โต B นั่นก็หมายความว่ามุม A บวกกับมุม B ต้องได้อีกเก้าสิบองศาเสมอ สำหรับพวกสามเหลี่ยมมุมฉาก โอเคไหมครับ เจ้าสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมแหลมอีกสองมุมมันจะต้องรวมกันได้เก้าสิบเสมอเลยครับ อ่ะซ้อมเล่นๆซ้อมเล่นๆเจ็ดสิบถามว่า มุม x ตรงนี้ต้องเท่ากับเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่
เอาเก้าสิบมาลบเจ็ดสิบครับ
ใช่เอาเก้าสิบลบเจ็ดสิบได้ยี่สิบเลยนะครับ เอาใหม่ทีนะ ถามว่ามุม y ตรงนี้ เออต้องเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบห้าค่ะ
เออ y ก็จะเท่ากับเอาเก้าสิบลบด้วยสามสิบห้า ก็จะได้ห้าสิบห้า อีกนิดนึง สามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วเราดันเห็น ว่าสองเอ่อว่าด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากัน อ้าว งั้นตอบดูซิ ตรงนี้ A ตรงนี้ B A ต้องมีค่าเท่าไหร่ B ต้องมีค่าเท่าไหร่
A สี่สิบห้า B สี่สิบห้าครับ
เอสี่สิบห้า บีสี่สิบห้า
อืม เหตุผลครับ ขอเหตุผลหน่อย
เพราะว่า
เนื่องจากสองด้านมันเท่ากันกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ
เห็นหน้าจั่วค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้มันกลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วนะครับ สองด้านที่ยาวเท่ากันเนี่ย เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมยอดใช่ไหมครับ สองด้านนี้เป็นด้านประกอบมุมยอด ด้านที่เหลือเรียกว่าฐาน ด้านนี้เป็นฐาน มุมที่อยู่ติดกับฐานเรียกว่ามุมที่ฐานต้องโตเท่ากัน A กับ B ต้องโตเท่ากัน โดยตอนนี้ A กับ B รวมกันได้เก้าสิบแล้วมันต้องโตเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า A เท่ากับ B โดยมันจะรวมกันได้เก้าสิบเพราะฉะนั้นแต่ละมุมก็เลยโตเป็นเก้าสิบหารสองจึงได้สี่สิบห้าดังนั้นจำไว้นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วมุมแหลมสองมุมของมันจะเป็นสี่สิบห้าเสมอ จำไว้นะ สามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่วมุมแหลมของมันจะเป็นสี่สิบห้าเสมอนะครับ โอเค อ่า มาเริ่มข้อนี้กันเลยนะครับ ตรงนี้โน้ตทันหรือเปล่าครับเนี่ย โน้ตไปหน้าข้างๆเนาะ ทันไหมครับ
ทันครับ
อืม โน้ตไปหน้าข้างๆนะเดี๋ยวครูจะลบแล้วนะ มีใครไม่ทันบอกครูก่อน อ่ะถ้าทุกคนทันหมดแล้วครูลบเลยนะครับ เอาละครับ ในรูปนะครับในรูปนะครับ นี่ครับเด็กๆเห็น สามเหลี่ยมมุมฉากหน้าจั่ว เอ้ยขอโทษเห็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่ เห็นไหมสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เรารู้มุมแหลมของมันมาหนึ่งมุมเด็กๆย่อมจะหามุมแหลมมุมนี้ได้ ตอบกูซิมุมแหลมมุมนี้จะคิดยังไงมุม Q ตรงเนี้ย
เอาเก้าสิบมาลบสามสิบครับ
เออ เก้าสิบ ลบสามสิบก็จะได้หกสิบ โอเคนะก็จะเป็น step แรกของเราเนาะ เพราะฉะนั้น step หนึ่ง พิจารณา สามเหลี่ยมมุมฉาก พี คิว อาร์ จะได้ มุม พี คิว อาร์ มุมตรง Q นั่นเองนะครับเท่ากับเก้าสิบลบสามสิบ เท่ากับหกสิบองศา นะ ข้อนี้เขาอยากจะได้ค่าของ เซตานะครับเขาอยากรู้ค่าตัวนี้ ค่าตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค ต่อ step ที่สองกันครับ การที่มุมนี้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบองศา นะ มุมบนเส้นตรงต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เส้นตรงไหนเส้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้มุมเอ่อ มุมนี้ เพราะฉะนั้นนะ เอ อี คิว ไปบวกกับ มุมหนึ่งร้อยสามสิบ สองมุมนี้รวมกันกลายเป็นมุมตรงมุมนี้ถูกปะ กลายเป็นมุม คิว อี พี นะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ มุม คิว อี พี งั้นเด็กๆก็จะรู้ขนาดของ เอ อี คิว แล้ว เอ อี คิว จึงเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบ เท่ากับห้าสิบองศา อ่าโอเคตามทันไหมครับ จะจบแล้วอีกนิดเดียว
ทันค่ะ
โอเคครับ โจทย์บอกว่า สี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอบกูก่อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานชนิดหนึ่งป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ดังนั้นการที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานชนิดหนึ่งแปลว่าด้านตรงข้ามมันต้องขนานกันด้วยถูกไหม อืมนะ นะก็แปลว่า เนี่ย เขียนตรงไหนดี <laughs> เนี่ยเส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยมันขนานกันอยู่นะ โอเคนะ ดังนั้นเราจะใช้ นี่ครับอยากซ้ายอยากขวาอีกแล้ว เครื่องมือหากินประจำ อืม แต่ทีนี้เนี่ยดูนะเดี๋ยวพอครูจะใส่มุมตรงเนี้ยกับจะใส่มุมตรงเนี้ยโอ้โห มันจ่อใกล้กันนิดเดียวอะครับเนี่ยสังเกตดิสังเกตมอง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 ก่อนมองก่อน เห็นไหมไอ้มุมที่ครูจะใส่สองสองมุมเนี้ยมันจะจ่อใกล้กันนิดเดียวครับ งั้นครูเลือกจะเขียนรูปใหม่เลยนะครับ นะ ครูเขียนรูปใหม่เลยนะครับขยายตรงนี้ นะให้มันอยู่ห่างๆกันนิดนึง โอเค ตรงตรง Q นี่หกสิบ นะแล้วก็ มุม เอ อี คิว ห้าสิบ ห้าสิบ เอ อี คิว ตรงนี้ห้าสิบ นะ แล้วก็เส้นข้างบนข้างล่างเนี่ยขนานกันนะครับ งั้นใช้หยักซ้ายหยักขวาได้นะครับ นะ ตรงนี้คือ F ตรงนี้คือ D แล้วก็มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมเซตานั่นเอง นี่คงมองออกแล้วนะครับ คือถ้าเกิดครู เอามุมห้าสิบกับหกสิบลงไปตรงนี้เห็นไหมครับมันจะชิดกันมากเลย ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมครูถึงได้มาเขียนรูปใหม่ซะนะครับเด็กๆได้ดูแล้วไม่งง นะ โอเค มุมห้าสิบปลายแหลมชี้ไปทางด้านซ้ายเอ้ยขอโทษปลายแหลมชี้ไปทางด้านขวา ก็เป็นหยักขวาเซตาปลายแหลมชี้ไปด้านขวาก็หยักขวาแต่หกสิบปลายแหลมชี้ไปด้านซ้ายก็หยักซ้าย นะ ไอตัวที่เราต้องการคือเซตาเป็นพวกหยักขวางั้นกูเอาหยักขวาขึ้นก่อน หยักขวาเท่ากับหยักซ้าย หยักขวาก็มีเซตาไปบวกกับห้าสิบ จะเท่ากับหยักซ้ายซึ่งมีอยู่ตัวเดียวคือหกสิบ เพราะฉะนั้นเซตาจึงเท่ากับหกสิบย้ายห้าสิบจากบวกมาเป็นลบ จึงได้เซตาเท่ากับสิบ ก็เรียบร้อยครับ ข้อนี้ก็ตอบสิบนะครับ หาเวลาไปดูเทป นะครับหาเวลาไปดูเทปด้วย เทปเรื่องเอ่อเส้นเอ่อเส้นขนานนะครับ